สวัสดีครับ ผมกายอสุล่านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ อ่า เอาไว้สำหรับโหลดเพลงใน YouTube นะฮะ โหลดวิดีโอ โหลดเพลงก็ได้นะครับ เป็นแอปตัวนี้นะครับ SnapTube นะฮะ ใช้ง่ายมากครับ ถ้าคุณต้องการโหลดเพลงอะไรอย่างคลิปเนี้ย คุณต้องการโหลด โหลดเก็บไว้หรือว่า อ่า เป็นเพลงต่างๆนะครับ คุณก็สามารถเลือกบันทึกได้ ดาวน์โหลด เนี่ยฮะ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นวิดีโอไหม หรือว่าจะเป็นเพลง เอ็ม พี สาม นะฮะ นะครับ สำหรับแอปตัวนี้นะฮะ ใช้ง่ายครับ เชื่อมต่อกับเว็บไซต์ได้หลาย หลายที่หลายทางนะฮะ YouTube Instagram แล้วก็ Facebook นะฮะ อ่ะ เราจบเรื่องนี้ไว้แค่นี้ดีกว่าโฆษณา นะครับ แล้วก็ผมจะมาตอบคำถามนี้ด้วย อ่า ผมได้ลง อ่า ผมได้โหลด ได้โหลดชุดแดนของที่ผมลงในช่องผมนะฮะ ที่ทุกคนถามหาไอ้ลิงก์โหลดนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนถามหาลิงก์โหลดนะครับ ผมก็ได้โหลดเก็บไว้แล้ว แล้วก็เอาลง เอาลงใน โฟร์แชร์ แล้วนะฮะ แต่ผมจะแก้ไขไอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ผมจะจิ้ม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 แก้ไข แก้ไข แก้ไข แก้ไขให้ผมจะเอาลิงก์โหลดยัดลงไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ใต้คลิป ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมายัดไว้พวกคอมเมนต์ต่างๆที่ถามลิงก์โหลดนะครับ ส่วนคอมเมนต์ที่ถามเรื่องชื่อเพลงนะครับ ผมยังหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ผมต้องไปถามดีเจรุ่นใหญ่ๆอีกทีนะฮะ แล้วก็เร็วๆนี้ผมจะมี อ่า เกมตัวใหม่มาแคสนะครับ เป็น Muligin นะครับ Muligin นักฆ่านะครับผม ฝากติดตาม ฝากกด subscribe แล้วก็ชอบก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาบอกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ ลิงก์โหลดยัดไว้ให้นะครับ ในใต้คลิปนี้นะ คลิป คลิปที่กำลังบันทึกอยู่นี่นะ อ่า โอเคครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์โหลดไว้ให้ครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ